สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ชิมกาแฟนั่งชิลๆที่บ้านไม้นะคะ จังหวัดบึงกาฬ บรรยากาศดีๆค่ะ มีทั้งด้านนอกและด้านใน ด้านนอกนี่ก็จะมีชาย มีไม้ มีบรรยากาศแบบเก่าๆนะคะ เรามาที่ไหนแล้วก็จะชอบอ รีวิวนะคะร้าน เพราะว่า ร้านที่ถูกใจเราก็จะพากันไปนะคะ นั่งชิลๆตรงนั้น บรรยากาศก็น่าที่จะนั่งนะคะ เพราะว่าบรรยากาศบ้านไม้แบบไทยๆ สไตล์ไทยผสมกับฝรั่งนะคะ แล้วก็ มีน้ำเย็นๆนะคะ ให้เด็กๆ หรือเราจะมาคนเดียว เราจะมาเป็นคู่ หรือเราจะมานั่งแบบ พักผ่อนนะคะ มี บรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ บรรยากาศสบายๆ ฟังเพลงสบายๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครได้ผ่านมาที่บึงกาฬนะคะ อยู่สี่แยก ธนาคารออมสินเลยไปประมาณ สามร้อย เมตร รับรองไม่ผิดหวังค่ะ